Bass in your face.
What the hell is going on down there?
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ รถเดิมๆออกที่ไหนก็ออกได้นะครับ รถแต่งไว้ใจผม Eddy นะครับผม วันนี้ครับผม Eddy นะครับผมจะพามาชมกับคันนี้ฮะ เป็น 4 ประตูนะครับผม เป็นรุ่น XLT เกียร์ธรรมดานั่นเองนะครับผมสำหรับรถคันนี้นะฮะนี่เลย นี่ครับสำหรับสีขาวตัวนี้นะครับผมเป็นเกียร์ธรรมดานะ เดี๋ยวผมจะพาไปชมว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างนะครับผมไปชมพร้อมครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้ผม Eddy Ford นะครับผมพามาชมกับคันนี้ฮะ นี่เลยครับผมกับรุ่นนี้นะครับผมรุ่นที่หายากอีกหนึ่งคันนะครับ แล้วก็รุ่นยอดฮิตยอดฮอตนะครับกับคันนี้ฮะ DBL XLT เกียร์ธรรมดานั่นเองนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผมนี่ฮะ นี่นะครับเราพาไปชมดีกว่าว่าคันนี้แต่งอะไรมาบ้างนะครับผม นี่ฮะสำหรับคันนี้นะครับผม นี่ฮะ กับคันนี้ใส่กระจังหน้านะครับผมอันดับแรกนะตัวนี้ใส่กระจังหน้าเป็นกระจังหน้างาน Hamer กระจังหน้างาน Raptor นะครับนี่ฮะ จอกใหญ่ๆแบบนี้เพื่อความดุดันกับตัวรถนะครับผมพร้อมกับนี่ฮะ สกู๊ปบนนะครับผมสกู๊ปบน เป็นแบบทรงฟิตนะครับผมเป็นรูปแรดนะครับผม นี่ฮะเป็นดำด้านตัดดำเงานะครับผมเพิ่มมิติให้กับตัวรถนะครับ นี่ครับ แล้วก็ที่รับมาถึงข้างล่างนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ งานกันชนเหล็กงาน Hamer นะครับผมนี่ฮะกันชนเหล็กงาน Hamer สวยๆ นะครับกับตัวนี้ พร้อมห่วงโอเมก้านะครับตัวนี้ มาพร้อมกับห่วงโอเมก้าสีแดงนะครับผมนี่ฮะสัญลักษณ์ของ Hamer นะครับผมมาติดกับตัวกันชนมาแบบนี้แล้วก็ในส่วนของด้านตรงนี้นะครับเป็นไฟ LED นะครับผมก็จะเป็นไฟเลี้ยวด้วยแล้วก็เป็นไฟหรี่ด้วยนะครับเวลาเราขับเนาะแล้วก็จะเป็นไฟ สปอตไลท์ด้วยเวลากลางคืนนะครับผมสำหรับด้านข้างล่างของกันชนอย่างนี้นะนี่นะฮะ สวยๆนะครับผมแล้วก็กันแข้งตัวนี้นะครับผมนี่เลย กันแข้งสีดำนะครับผมเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถนะครับ นี่ฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับผมเพิ่มความดุดันมาด้วยนี่ฮะ ครอบไฟหน้าเป็นงานสีดำด้านนะครับผมเป็นงาน Ranger แบบนี้นะครับผมเป็นไงฮะ ครอบ เป็นงานดำด้านนะครับผมตัวนี้เนี่ยครอบเนี่ย ผมจัดมาให้แต่เกือบทั้งคันเนาะไม่ว่าจะเป็นเบ้ามือเปิดด้วยแล้วก็ครอบไฟท้ายเดี๋ยวพาไปชมนะครับผมนี่ครับรถสีขาวแบบนี้นะฮะแล้วก็ มาถึงด้านข้างนะครับผมตัวนี้เป็นคิ้วล้อแบบมีหมุดนะครับผมแบบ6นิ้วนั่นเองนะครับนี่ฮะ พร้อมกับนี่ฮะในส่วนของล้อของเขานะครับผม ตัวนี้ ล้อสีดำแบบว่าดำอย่างเดียวนะครับผมไม่มีคลิปแดงไม่มีคลิปน้ำไม่มีคลิปเงินอะไรทั้งสิ้นนะฮะ265 60 R18 นะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ ล้อค่อนข้างจะใหญ่ขึ้นมาทีเดียวสำหรับล้อขอบ18แบบนี้นะฮะ รัดมาด้วยนี่ฮะยาง Dynapo AT2 นะครับผมเป็นยางของ Hankook นะครับผมสำหรับตัวนี้นะ นี่ครับ แล้วก็ด้านข้างของเขานะครับผมตัวนี้เนี่ยจะมีไฟเลี้ยวที่หูกระจกมาแล้วเนาะแล้วก็ที่ กระจกของเขาตัวนี้จะมีไฟเลี้ยวมาแล้วเรียบร้อยแล้วก็ตรงกระจกของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำเงานะครับไม่ว่าจะเป็นรถสีอะไรแล้วแต่นะครับผมจะเป็นสีดำทั้งหมดนะครับ แล้วก็ราวหลังคาตัวนี้ลูกค้าติดตั้งเพิ่มเติมมานะครับผมนี่ฮะ ราวหลังคาตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเติมมานะครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นงานยิงซิลิโคนนะฮะเราไม่ ได้เจาะกับตัวรถใดๆทั้งสิ้นนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะ นี่นะครับแล้วก็คิ้วกันสาดนะครับผมสำหรับตัว4ประตูทางโชว์รูมของเราแถมให้ทุกคันนะครับผม นะฮะมาออกรถกับผมนี่ผมแถมให้ทุกคันอยู่แล้วนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ คิ้วกันสาดนะครับผม ตัวนี้นะครับผมติดฟิล์มประมาณ 60-80 นะเห็นไหมฮะข้างๆจะค่อนข้างจะดูมืดเลยทีเดียวสำหรับ ฟิล์มแบบนี้นะครับแล้วก็สติกเกอร์ด้านข้างนะครับผมจะเป็น คำว่า Ranger แล้วก็ Wildtrak นะฮะสำหรับสไตล์สติกเกอร์แบบนี้นะครับผมเพราะว่า ตัวนี้ลูกค้าเป็นคนเลือกขึ้นมาแล้วก็ลูกค้าเนี่ยบอกว่า อยากได้ลายสติกเกอร์แบบนี้ได้เลยหรือว่าลูกค้าเนี่ยอยากจะเป็นชื่อห้างร้านหรือเป็นชื่อของคุณเองก็ได้เหมือนกันนะครับผมสำหรับลายสติกเกอร์แบบนี้นะฮะ นี่ฮะ กับคิ้วล้อสวยๆนะครับผมแล้วก็มาถึงงานด้านบนนี่ฮะตัวนี้งานด้านบนของเขาเนี่ยจะเป็นงาน roll bar เป็นงาน Hamer นะครับผมมาพร้อมกับนี่ฮะไฟเบรกดวงที่3นะ ถ้าเกิดว่าติดตั้งไปแล้วแล้วตรงนั้นเนี่ยบังก็คือจะมีไฟเบรกดวงที่3ตรงนี้มาด้านหลังมาแทนนะครับผมสำหรับตัวนี้นะเป็นงาน Hamer นะฮะ เป็นแบบแขนยาวตัวนี้เขาเรียกว่างาน Hamer แขนยาวนะครับผมมันจะมี หลายยี่ห้อนะครับแต่ทีนี้เนี่ยติดตั้งด้วยงาน Hamer นะฮะ แล้วก็มาถึงด้านหลังเนาะด้านหลังของเขาเนี่ยจะใส่มาในส่วนของครอบไฟเลี้ยวครอบไฟเลี้ยวไฟเบรกเนาะจะเป็นงาน สีดำด้านเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถเพราะว่าคันนี้เนี่ยลูกค้าจะเน้นดำกับขาวอย่างเดียวนะครับผมจะไม่ค่อยมีสีอื่นเข้ามาแซมเลยนะครับผมแล้วก็ เบ้ามือเปิดเป็นแบบปลายดาบนะครับผมเวลาเราเปิดเนี่ย ด้านท้ายต่างๆนะครับพวกประตูเนี่ยก็จะไม่เป็นรอยเนาะ แล้วก็นี่ฮะงานกันชนหลังนะครับผมเป็นงาน Outlander นะครับ ตัวนี้เหล็กหนามากนะครับผมตัวงาน Outlander นะนี่ครับ พร้อมกับไฟถอยนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผมนี่ฮะ เซ็นเซอร์ของเขายังอยู่เหมือนเดิมนะครับผมพร้อมหัวโอเมก้าสำหรับลากจูงแล้วก็ตัวนี้ลูกค้าติดตั้งมาในส่วนของหัวบอลนะครับผม นะฮะหัวบอลลากจูงได้อีกนะครับเวลาเราจะลากรถคนอื่นหรือว่าจะลากเทรลเลอร์นะครับผมตัวนี้ ลูกค้าก็ติดตั้งเพิ่มเติมมาเรียบร้อยนะครับผมสำหรับตัวนี้เนาะ เดี๋ยวผมพาไปชมด้านในบ้างดีกว่านะครับผม นี่ฮะตัวนี้เห็นไหมฮะจะเป็นเบ้ามือเปิดเวลามือเราเปิดเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็จะไม่เป็นรอยนะครับผม นี่ฮะ ข้างในโอโถงเลยทีเดียวแล้วก็เช่นเคยครับ ของเขาเนี่ยตัว XLT จะมาเป็นเบาะหนังมาแล้วเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ในส่วนของ เบาะ คนที่3เนี่ยนั่งตรงกลางนะครับผมเบาะคนที่3นั่งตรงกลางตรงนี้ก็จะมีหัวหมอนให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะ นี่ฮะเวลาเดินทางไกลก็จะไม่เมื่อยนะครับผมแล้วก็ข้างบนเนี่ยจะมีที่ แขวนเสื้อนะครับผมเวลาเดินทางไกลนะฮะก็จะมีที่แขวนไม้แขวนให้นะครับผม นี่ฮะดูข้างบนโอโถงเลยทีเดียวแล้วก็ นั่งหลังตรงนี้นะครับผมจะมีในส่วนของที่ ชาร์จแบตเตอรี่มือถือมาให้แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคนนั่งแถวหลังเนาะ นี่เลย ไปชมด้านหน้ากันบ้างดีกว่านะครับทุกคน มาถึงด้านในนะครับผมนี่ฮะด้านในด้านหน้าเนาะสำหรับตัวนี้นะครับผมหน้าจอแผงคอนโซลของเขานะครับผม จะเป็นงาน เกรดพรีเมียมเลยทีเดียวสำหรับตัวงาน ABS พรีเมียมอย่างนี้นะครับผมแล้วก็นี่ฮะหน้าจอของเขานะครับผมจะเป็น Sync 3นะครับสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือต่างๆได้นะฮะแล้วก็ดูนี่ฮะช่องแอร์ของเขานะครับผมจะเป็นในส่วนของ ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นพัดลมแอร์เนาะแล้วก็ฝั่งขวาตรงนี้จะเป็นในส่วนของอุณหภูมิแอร์และส่วนตรงกลางเห็นไหมฮะจะเป่าเท้าหรือเป่าหน้าอะไรต่างๆอยู่ที่ตรงกลางก็สามารถใช้สวิตช์กดได้เลยนะครับผมไม่ใช่ปุ่มบิดต่างๆเนาะตัวนี้ก็จะอัปเกรดขึ้นมาดูพรีเมียมขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยทีเดียวสำหรับตัว เป่าหน้าหรือเป่าเท้าหรือช่อง อะไรนะไล่ฝ้าผมตัวนี้อยู่ที่ตรงนี้ทั้งหมดนะฮะแล้วก็ตัวนี้นะฮะเป็นเครื่องยนต์ 2,200 ซีซีทำงานร่วมกับเกียร์ 6 สปีดนะครับผม นี่ฮะแล้วก็มาพร้อมกับการลื่นไถลนะเวลาเราเดินทางหรือว่าเวลารถเราลื่นไถลล้อใดล้อหนึ่งลื่นไถลอีกล้อหนึ่งก็จะชดเชยให้นะครับผมสำหรับตรงนี้นะฮะ แล้วก็พวงมาลัยของเขาเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะฮะด้านบนจะเป็นเกี่ยวกับ infotainment ต่างๆนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับรับโทรศัพท์มือถือนะครับผมแล้วก็ด้านขวาตรงนี้นะฮะจะเป็นเมนูสำหรับปรับหน้าจอข้างหน้านะฮะเห็นไหมฮะจะมีบ่งบอกว่าน้ำมันเนี่ยในถังจะเหลือน้ำมันกี่กิโลถึงปั๊มนะครับผม ส่วนด้านตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ Cruise Control เวลาเดินทางไกลนะครับผมตรงนี้ของเขาเนี่ยก็จะมีในส่วนของ Cruise Control เวลาเราล็อกความเร็วได้นะครับแล้วก็มาถึงด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของเปิดปิดไฟหรี่หรือไฟหน้าออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้นั่นเองนะครับผม นี่ฮะโอ้โหโอโถงเลยทีเดียวสำหรับรถคันนี้เนาะ แล้วก็ตัวนี้นะครับผมถ้าเกิดเป็นรุ่น XLT เนี่ยของเขาเนี่ยจะยังไม่มีเกียร์ จะไม่มีเบาะไฟฟ้านะจะเป็นเกียร์อาจจะเป็นเบาะธรรมดาอยู่นะครับผม นี่เลยฮะสำหรับรถสวยๆหล่อๆแบบนี้นะครับผม นี่ ยังไงแล้วนะครับผม ก็ ผม Eddy นะฮะ ก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามาติดตามชมการรีวิวกันนะครับผมสำหรับตัว XLT เกียร์ธรรมดานะครับผมแล้วก็พร้อมแต่งแบบนี้นะครับอยากได้แบบไหนยังไงทักแชทสอบถามเข้ามาได้หรือว่าจะดูเป็นกระบะแคป XL Plus รุ่นที่ขายดีอีกหนึ่งรุ่นหรือว่าจะเป็นในส่วนของใส่ล้อขอบ 20 ยก 2 นิ้วหรือใส่ยาง 33 35 โทรมาปรึกษาก็ได้นะครับผมไม่ซื้อไม่ว่าอะไรนะฮะโทรปรึกษาว่ารถแต่งแบบนี้โอเคไหมนุ่มไหมหรือว่าจะกระด้างไหมทำไมต้องเปลี่ยนปีกนกปรับองศาผมมีคำตอบให้กับคุณลูกค้านะครับยังไงแล้ว EP นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ผมจะฝากช่องทางเนาะก็เป็น EDDY NO.1 ด้านบนนะครับผมแล้วก็ช่อง YouTube ก็เป็น EDDY NO.1 เหมือนกันเบอร์โทร 0993966351 นะครับผมยังไงแล้ว ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาติดตามชมกันนะครับขอบคุณครับ